สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีตุลหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2565 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 30 มิถุนายนในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ 5 ดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลข 2 ได้แก่ เลข 4 ดาวพุธดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 7 และย้ายต่อจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 26 เลข 9 พระเกตครับย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 13 เลข 1 ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 15 เลข 6 ดาวศุกร์ครับย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 19 และสุดท้ายเลข 3 ดาวอังคารย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 26 มิถุนายน ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลย ครับลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็จะส่งผลให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับของชาวราศีตุลเนี่ยการงานเนี่ยยังคงมีปัญหามีอุปสรรคมีความยุ่งยากวุ่นวายอยู่นะครับแต่พอถึงครึ่งเดือนหลังเนี่ยปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายลงนะครับทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นการงานที่มีการขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับในช่วงหรืออาจมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับแต่พอถึงช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับก็จะค่อยๆขยับไปในทางที่ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลการดูแลสุขภาพนะครับงานที่เกี่ยวกับการผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ทางการแพทย์งานที่เกี่ยวกับสมุนไพรยารักษาโรคนะครับกลุ่มนี้จะประสบผลสำเร็จดีและจะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีตุลเป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน ครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการงานนะครับสำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้นะครับก็คือเรื่องของ ปัญหาข้อผิดพลาดนะครับความขัดแย้งนะที่เกี่ยวกับการพูดจาการเจรจาการติดต่อสื่อสารการแสดงความคิดเห็นรวมไปถึงงานทางด้านเอกสารข้อตกลงข้อสัญญานะครับข้อกฎหมายต่างๆอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายกว่าปกติรวมไปถึงมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงด้วยนะครับในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันละครับส่วนทางด้านการเงินนะครับของชาวราศีตุลในเดือนนี้นะครับนะการเงินเนี่ยโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่อนไปทางที่ดีนะครับนะก็มีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือแต่ ในเดือนนี้เนี่ยชาวราศีตุลเองก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินค่อนข้างมากด้วยเช่นกัน นะครับนะแต่การเงินเนี่ยจะดีขึ้นค่อนข้างจะชัดเจนมากๆเนี่ยในช่วงปลายเดือนนี้นะครับปลายเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็จะมีรายรับรายได้มากขึ้นครับนะคือตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายนเป็นต้นไปนั่นแหละนะครับโดยประมาณเนาะ นะครับแล้วก็มีเกณฑ์นะครับมีโชคมีลาภนะครับได้ทรัพย์สินได้ของมีค่านะจากเพศตรงข้ามนะครับอาจจะเป็นคู่ครองเป็นแฟนเป็นหุ้นส่วนเป็นคู่สัญญาก็ได้นะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้ก็คือเรื่องของอุบัติเหตุการ เจ็บป่วยกระทันหันการเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าในช่วงนี้นะครับมีดาวบาปเคราะห์นะเล็งลัคนาอยู่ค่อนข้างหลายดวงเลยนะครับเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะอย่างว่าครับถ้าเกิดใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงไปมากเลยหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ครับส่วนโฉลกโชคลาภสำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้นะครับวันที่ดีได้แก่วันที่5ถึง8 10ถึง12 21ถึง23แล้วก็28ถึง30ทิศที่ดีมี3ทิศครับคือทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือและก็ตะวันออกเฉียงใต้บุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็ได้แก่กลุ่มคนที่ว่าไปเมื่อสักครู่นะแฟนนะคู่ครองหุ้นส่วนนะครับรวมไปถึงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้ที่มีอายุมากกว่าโดยเฉพาะท่านที่เป็นเพศตรงข้ามกับเรานะฮะ ส่วนทางด้านความรักนะครับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับทรงๆเรื่อยๆครับไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาสักเท่าไหร่นะครับนะก็ทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกติอย่างที่เคยเป็นนะอาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกันบ้างเป็นบางครั้งบางคราวเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะต้องใจเย็นๆกันนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการใช้อารมณ์นะการพูดจาการแสดงความคิดเห็นต้องระวังนิดหนึ่งครับ นะแต่ถ้าเกิด เราพยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกันและปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงไปมากเลยนะครับ คนโสดนะครับเดือนนี้ความรักก็ยังไม่ค่อยสู้ดีนะครับเพราะว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้เนี่ยยังดูไม่ค่อยแน่นอนไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้น่าสนใจก็พยายามรักษาระยะไว้ครับคบกันไปก่อนครับรักษาระยะกันไว้ก่อนดูดูกันไปก่อนครับศึกษาดูใจกันไปก่อนสักระยะหนึ่งดีกว่าครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลนะครับประจำเดือนมิถุนายน 2565 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ